さあ、お前の罪を数えよ。
XATTHAI
วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว Fang GiaMemories งานจีนตัวนี้นะครับผม อย่างแรกเราไปดูกล่องกันก่อน นี่คือตัวกล่องนะครับ สกรีนมาค่อนข้างสวย สวยเลย ข้างบนก็เขียนยี่ห้อไว้ด้วยว่า Philips นะฮะ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เอ้าไม่ใช่ มันคือข้างล่างก็คือชื่ออ่าฮะโซโนสกิไรโตะหรือก็คือ Philips นั่นเอง เป็น GiaMemories ของ Philips ด้านข้างก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Fang และด้านหลังก็เป็นตัว Memory นะฮะ ในแบบพร้อมเสียบกับตัว Driver อีกด้านหนึงก็เป็น Fang เหมือนกัน สัญลักษณ์นะ โอเค ภายในกล่องนะครับ เขาจะให้มามีหนึ่งเลยก็คือแน่นอนเราต้องเป็น Fang GiaMemories แล้วก็เขาแถมตัวนี้มาด้วย Joker Memory นะฮะ ซึ่งเสียงดังฟังชัดเลย ไฟก็สว่าง โอเคครับ ตัวนี้จะมีความพิเศษมากกว่า ดี เอ็กซ์ ปกติอยู่นะฮะ ยังไงน่าจะเห็นกันไปในไฮไลท์ละต้นคลิป ซึ่ง ดี เอ็กซ์ เนี่ยทำไม่ได้นะฮะ แล้วก็ลูกเล่นหลักๆของเขาจะมีอยู่สองโหมด ก็จะเป็นโหมด ดี เอ็กซ์ ปกตินะครับ แล้วก็โหมดเสียงนักแสดง ซึ่งเสียงก็ให้มาค่อนข้างเยอะเลย อันนี้ก็เสียงไดโนเสาร์ปกติเลย โอเค ปากอาได้ปกตินะครับ แต่จะแข็งนิดนึงนะ ผมไม่มี ดี เอ็กซ์ มาเทียบด้วยอะดิ ปากหุบได้ปกติ โอเค เราไปโหมด Memory กันเลย พับแขน เอานี้ออกมา พับหัว ได้ยินไหมเมื่อกี้มีเสียงโจ๊กเกอร์ด้วย เดี๋ยวผมเอากลับเป็นโหมดปกติก่อน เดี๋ยวผมบอกทีหลังว่าไอเสียงพวกนี้มันคืออะไร นี่ ฟึบ โอเค นี่เขามีไฟที่ตาด้วยนะ ซี เอส เอ็ม ยังไม่ทำมาเลยนะตรงเนี้ย เอามือโดน โอเค เรามาลองเล่นกัน เริ่มที่โหมดปกติก่อนนะฮะ เห็นไหมครับ เห็นความแตกต่างของ DX กับงานจีนตัวนี้ไหมครับ ปากเขากางออกมาเอง อ่ะ ไปดูท่าปกติ โอเคเลยไปเสร็จ โอเค โหมดมันก็จะมีลูกเล่นมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ โหมด DX โอเค วิธีเปลี่ยนโหมด ไปเป็นโหมดอื่น กดตัวนี้ค้างไว้ครับ หางเขา ให้มันร้องโจ๊กเกอร์ทีหนึ่งทีนี้จะเป็นเสียงนักแสดงละ
地獄の底まで悪魔と相乗りしてくれ、翔太郎。僕は姉さんを救うまでは負けられないんだ。僕たちが止まる。決めるよ、翔太郎。このダブル、および敵の全てを閲覧した。後悔するなよ。僕たちは二人で一人の仮面ライダーさ。悪魔と相乗りする勇気。ある、行こう、翔太郎。やっぱり君はハーフボイルドなんだね。君に関しては全て知り終えたよ。
กดค้างไว้ก็จะเป็นแฟง กดค้างอีกทีหนึ่งก็จะพูดว่าเฮนชิน แล้วก็ใส่ลงไป
さあ、お前の罪を数えよ。
อ่า เป็นไง มีบทพูดประจำตัวของดับเบิลด้วยนะครับ ถ้าไม่ตายอะไรเนี่ยจะปกติแล้ว เสียงแชทผมครับ อ่า เนี่ย เสียงไม้ตาย ก็จะมีพูดว่าแฟรงค์สไตรเซอร์ด้วย เดี๋ยวให้ฟังกันอีกทีชัดๆอ่ะ แล้วก็มันจะมีลูกเล่นเพิ่มเติมออกขึ้นมาก็คือ อย่างตอนแรกที่ผมกดไปโดนโจ๊กเกอร์นะครับ กดตรงนี้ค้างไว้ อ่ะ เอาทิก trigger ก่อนเลย ไหนๆก็เจอ trigger แล้ว สับสามที
マキシマムドライブ。
ถ้าไม้ตายเสียงเขาเปลี่ยนครับ เสียงเขาเปลี่ยนไปตามฟอร์มนั้นๆเลย อ่ะ trigger เสร็จแล้วไป เมทัล แมวมาวุ่นวายนะฮะ
マキシマムドライブ。
อ่า มีเสียงกระบอง ซึ่งในหนังเราก็ไม่เคยเห็นกันนะ ร่างอื่นของแฟรงค์อ่ะ แต่จะมีในแอนิเมะ น่าจะซีซั่นหน้านะ ที่จะเป็นแฟรงค์ทริกเกอร์ อ่ะ ต่อไปครับ
アクセル。
แอ็กเซลก็มีด้วยเป็นไง
ファングマキシマムドライブ。
เป็นไง ไดโนเสาร์ขี่มอเตอร์ไซค์ครับ สุดยอดไปเลย
ファング。
อ่ะ เรามาแฟงต่อ
ファングマキシマムドライブ。
อ่ะ ก็จะไม่มีเสียงพูดแล้ว อันนี้กลับมาจะมีเสียงพูดไหม
ファングマキシマムドライブ。ジョーカー。ファングマキシマムドライブ。ファングストライカー。
อ่ะ เป็นที่สรุปแล้วนะครับ ถ้า ถ้าจะให้มีพูดเสียงท่าไม้ตายด้วยก็ต้องไปเลือกเป็นเสียงโจ๊กเกอร์ โอเค ลูกเล่นทั้งหมดน่าจะมีประมาณเท่านี้นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวเจ้าตัว Fang Memory Bootleg นะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยครับ แล้วก็สีที่เขาลงมามันก็ไม่ได้แย่มากเหมือนกับสายเข็มขัดของคาบุโตะนะ แต่มันก็ยังดูเบาๆนิดนึง แต่ก็ไม่ได้กองแกงมาก ก็พลาสติกจีนนะครับ ทั่วไป ราคาของเจ้าตัวนี้ก็ไม่ได้แพงอะไรมากอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง แล้วแต่ใครได้มาเท่าไหร่นะฮะ มันก็จะมีเรทตั้งแต่ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไป เขามีการปิดหัวน็อตให้ด้วยนะฮะ ในรายละเอียดต่างๆ ฝั่งนี้ก็ยังเห็นน็อตอยู่นะเนี่ย <laughs> เออ ก่อนส่วนสติกเกอร์เนี่ยเขาก็ให้เรามาแปะเองด้วยนะ เนี่ย ทั้งแฟรงค์ทั้งโจ๊กเกอร์เลย โอเค สำหรับใครมีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ